สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเนาะสำหรับอ่าคลิปแรกของมื้อนี้ผมก็สินำเลขดับบนมา เอฟ ซี ได้รับชมก่อนเป็นคลิปแรกครับเนาะอ่าทั้งคลิปที่สองมื้อนี้ก็สิลงหลักหน่วยที่เดินเข้ามาจากงวดที่แล้วทั้งสี่สูตรให้ เอฟ ซี ได้รับชมเพราะว่าอ่าหลักหน่วยก็เดินเข้ามาแล้วติดๆกันสามงวดนะเนาะเพียงแต่ว่าหลักสิบงวดที่ผ่านมาอ่าตัวชนบ่มานะครับเนาะเฮาก็คอยติดตามกันในมื้อนี้ทั้งสองคลิปนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้เฮามาตามอ่าเลขดับก่อนสูตรใดหลุดเฮาก็พักงานไว้เฮาก็เอาสูตรที่ยังบ่หลุดมาลงให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกันต่อแล้วก็ที่มีสูตรใหม่มาเสริมหลักหน่วยอีกหนึ่งสูตรอ่าที่เหลือเฮาก็เอาสูตรเก่าที่ยังเดินอยู่ครับละอ่าก่อนไปรับชมเลขดับงวดนี้ก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นสูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นหลังจากฝากคำเตือนเฮาก็สิมาเบิ่งอ่ะสูตรดับกันต่อนะเนาะก็สิมีสูตรดับหลักร้อยสูตรดับขาดสูตรดับสิบหน่วยนะเนาะทางด้านเลขดับแล้วก็สำหรับเมื่อวานนี้ก็บ่ได้ลงคลิปให้ เอฟ ซี ได้รับชมนะเนาะเพราะว่าเมื่อวานก็ติดธุระแล้วก็พักผ่อนสมองไปนำแน่นะเนาะอ่าถือโอกาสพักผ่อนสมองไปนำนะเนาะเพราะว่าก็เคร่งเครียดกับการคำนวณสูตรไปแน่กับทำงานไปแน่นะเนาะก็เลยอ่าพักผ่อนจักมื้อหนึ่งนะเนาะแล้วก็มาอ่าตามกันต่อ เอฟ ซี สำหรับงวดใหม่งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเนาะเริ่มคลิปแรกมื้อนี้ก็เลขดับเอาไปเบิ่งก่อนครับเนาะไปเบิ่งก่อนเดี๋ยวคลิปที่สองเฮาค่อยอ่าเบิ่งหลักหน่วยที่ผ่านเข้ามาต่อครับเนาะทางด้านเลขดับสูตรแรกครับเนาะดับอ่าหลักร้อยครับเนาะสูตรดับหลักร้อยสูตรนี้ก็เดินดียังบ่หลุดครับเนาะนี่ครับยังเดินดีอยู่นี่ครับยังเดินดีอยู่เริ่มเดินตั้งงวดนี้เลยครับเดินนำลงช่องตั้งงวดนี้นะครับก็ถือว่าเดินดีมากนี่ครับยังเดินดีอยู่ตัวนี้ถือว่าจดสุดหน้ากระดาษแล้วก็มาเริ่มหน้าใหม่ก็ยังเดินอยู่นะครับสำหรับสูตรนี้งวดที่มาผ่านมาสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ออกไปที่ศูนย์หกสามแล้วเนาะ ศูนย์ หก สามนะครับ ตัวที่ดับหลักร้อยก็คือเลขสี่นะครับครับก็ผ่านนะครับผ่าน เพราะว่า หลักร้อยคือเลขศูนย์ครับงวดที่ผ่านมาที่มานะครับหลักร้อยคือเลขศูนย์ดับผ่านต่อ เอามาเบิ่งงวดใหม่ครับงวดที่ ห้าสิบอ่าถือว่าเดินดีมากดับมาแล้วห้าสิบงวด ครับยังไม่หลุดสำหรับสูตรนี้ห้าสิบงวดเลยนะครับดับหลักร้อย เป็นสูตรเก่าเนี่ยที่เดินมาแล้ว น่าจะเป็นปีนะครับน่าจะเป็นปีแล้วนี่ สูตรนี้ วิธีคำนวณเอาที่ใส่หลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกกันสองครั้งครับหลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่นะครับ อ่า นี่ครับเลขสี่ บวกกันสองครั้งสี่บวกสี่เป็นแปด งวดนี้ดับไปที่เลขแปด นี่ครับดับหลักร้อยสูตรแรกดับไปที่เลขแปดนะครับจะเอาอยู่หรือไม่ครับจะเอาอยู่หรือไม่ งวดที่ห้าสิบนะครับดับไปที่เลขแปดดับหลักร้อยนะครับแล้ว เอาเบิ่งสูตรดับหลักร้อยสูตรที่สองสูตรนี้หลุดมาแล้วหนึ่งครั้ง ก็ งวดที่สามสิบเก้านี่ครับเขาหลุดนะครับเนาะเพิ่งจะหลุดหนึ่งครั้งนี่ครับเขาก็เดินมานำลงช่องมาเป็น อ่ะงวดที่ผ่านมาก็นำลงมาพิสูจน์กันอีกครั้งหนึ่งเขาก็เดินไปครับ อ่าส่วนใหญ่สูตรดับสิบ่ค่อยหลุดซ้ำนะเนาะ จะไม่ค่อยหลุดซ้ำจะหลุดแค่ครั้งเดียวแล้วก็เดินต่อนี่ครับ ที่เป็นแบบนั้นนะเนาะ อ่างวดที่ผ่านมาตามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง ศูนย์หก สาม กับพันนะเนาะครับ ผ่านเป็นงวดที่ สี่สิบอ่า สี่สิบหลุดหนึ่งนะครับสี่สิบงวดหลุดหนึ่งครั้ง นะครับถ้าผ่านจะใช้สีส้มนะนะถ้าไม่ผ่านจะใช้ อ่า สีออกแดงๆนะครับ ทาไปเลยถ้าไม่ผ่านนะครับ ก็เหมือนรถติดไฟแดงนะครับเนาะ เอาว่าเบิ่งงวดใหม่งวด ใหม่ว่าที่ได้ตัวใดนะครับเนาะงวดใหม่ ต้องรับสูตรนี้เขาจะใส่หลักสิบล่างบวกหนึ่งคงที่ นะครับ หลักสิบล่าง บวกหนึ่ง หลักสิบล่างคือเลขศูนย์นะครับอ่าเลขศูนย์ นะครับที่ออกศูนย์เก้าครับ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งวันนี้ ดับไปที่เลขหนึ่ง จะเอาอยู่หรือไม่นะครับ จะเอาอยู่หรือไม่ เดินต่อแล้วงวดที่ผ่านมานะครับหลังจากที่หลุดไปเดินต่องวดนี้ดับไปที่เลขหนึ่งหลักร้อย ก็ที่ได้แปดกับหนึ่งนะครับดับหลักร้อยเดี๋ยวเราจะว่าสูตรดับขาดอ่างวดที่ผ่านมาก็ นำลงช่องเป็นงวดแรกสำหรับสูตรดับขาดนะครับ มีอยู่สูตรเดียวนะครับมีอยู่สูตรเดียว สูตรดับขาด ดับไปที่เลขห้างวดที่ผ่านมาก็เอาอยู่นะครับนะดับขาดสิบหน่วย นะครับ เฉพาะสิบหน่วยไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะครับ ดับสิบหน่วยเท่านั้น งวดที่ผ่านมาดับเลขห้า งวด เป็นงวดใหม่ที่นำลงช่องครั้งแรก ตัวที่ออกสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งศูนย์หกสาม ศูนย์ หก สามนะครับนำลงช่องเป็นครั้งแรกครับเนาะ งวดที่ยี่สิบสี่นะครับ ก็ผ่าน ครับ งวดแรกลงช่องงวดแรกผ่านนะครับ ดับไปที่เลขห้าเนาะ วิธีคำนวณสูตรนี้เฮาสิใส่หลักร้อย ของรางวัลที่หนึ่งบวกหกคงที่ครับ หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขศูนย์ ศูนย์ บวกหก นะครับศูนย์บวกหกได้หกงวดนี้ ดับไปที่เลขหกดับขาดนะครับ จะเอาอยู่หรือไม่เนี่ยดับขาดบน ถ้าไปชนเลข อ่าสูตรที่เด่นมากๆเข้ากับ เก็บไว้ก่อนนะเก็บไว้ก่อนเราจะเพิ่งตัดออกบางทีสูตรก็มีเข้ามีหลุดเหมือนงวดที่แล้วนะเดินมาดีๆก็หลุดกัน ทีสองก็มีแต่นานๆจะมีครั้งหนึ่งจะไม่ค่อยมีแบบนี้นะเนาะ มา อ่า จังๆเลยงวดที่ผ่านมาก็ขออภัยนะเนาะ นานๆจะหลุดครั้งหนึ่งไม่ได้หลุดแบบนี้บ่อยนะเนาะ งวดนี้ก็เป็นงวดที่ยี่สิบห้า นะครับ เป็นงวดที่ยี่สิบห้า อ่านำลงช่อง อ่านำลงช่องเอาขีดตรงนี้ก็แล้วกันนะครับขีดตรงนี้ก็แล้วกันลงช่องครั้งแรกผ่าน งวดนี้เป็นงวดที่สอง นี่ครับ วันนี้เป็นงวดที่สอง จะเดินต่อไหมครับเนาะ นะครับดับไปที่เลขห้านะครับ ดับขาดสูตรดับขาดนะเราจะมาเบิ่งสูตรดับหลักสิบ สำหรับสูตรดับสิบหน่วยงวดนี้ ดับหลักสิบผมสิใส่แค่สองสูตรนะเนาะดับหลักหน่วยผมก็สิใส่แค่สองสูตรว่าลดปริมาณ เลขดับลงเพราะว่า ดับหลายเกินไปก็เดี๋ยวไปโดนตัวที่ออกนะเนาะเดี๋ยวไปโดนตัวที่ออกใช้เลขดับเยอะเกินไปก็ไม่ดีเหมือนที่ผมเคยพูดนะเนาะ อย่าใช้เยอะเกินไปนะเนาะอ่านี่ครับ ผมลดลงมาจาก อ่าดับ หลักละสามสูตรเหลือสองสูตรครับเนาะ เหลือเท่านั้น อ่า เอาลดปริมาณเลขดับลงนะครับ ให้อยู่ในที่สองสูตรพอครับเนาะนะครับ งวดนี่อ่าเป็นสูตรเก่าผมได้ลอกจากกระดาษแผ่นเก่าเพราะว่าเข้าสูตรหน้านะครับผมก็เริ่มเอาตั้งแต่งวดนี้มาครับเป็นสูตรเก่าที่ผมเขียนไว้แล้วเนาะเป็นสูตรเก่านะครับอ่าหลักหน่วย อ่าเลขหมุนครั้งที่สี่บวกกันสองครั้งเป็นสูตรเก่าครับ เอฟ ซี ที่เคย เบิ่งก็สิรู้นะครับจำได้ครับเนาะ งวดที่ผ่านมาอ่าดับที่เลขศูนย์ ดับหลักสิบที่เลขศูนย์ก็ เอาอยู่ดับหลักสิบนะครับพอเข้ามาหลักร้อยนะครับ ผ่านครับเนาะผ่านนะครับ งวดที่ผ่านมา ดับที่ เลขศูนย์เข้ามาหลักร้อย หลักสิบคือเลขหก เอาเบิ่งงวดใหม่ งวดต่อไปอ่า สิเป็นงวดที่ยี่สิบอ่านี่ครับผมก็ตัดออกมาแค่ ช่วงที่เขาเดินดียี่สิบงวดนะครับสิบเก้างวดครับเนาะช่วงที่เขาเดินดี วิธีคำนวณครับ อ่าเราจะใส่หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สี่บวกกันสองครั้งครับเนาะหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สี่คือเลขสี่ สี่บวกสี่ผมเขียนเอาไว้แล้วครับสี่บวกสี่ เป็นแปดอ่างวดนี้ดับไปที่เลขแปดนะครับ จะเอาอยู่หรือไม่ครับเป็นสูตรนี้เป็นสูตรเก่านะครับเป็นสูตรเก่าที่เดินมาแล้ว สิบเก้างวดครับเกือบปีแล้วเนี่ยครับยังยังยังบรุษนะเนาะ นี่ครับ งวดนี้ดับไปที่เลขแปดจะเอาอยู่หรือไม่ครับ ดับหลักสิบครับเนาะดับหลักสิบ ดับไปที่เลขแปดมาเบิ่ง สูตรที่สองสูตรดับหลักสิบสูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่ เพิ่งจะคำนวณ ขึ้นมาใหม่นะเนาะเพิ่งจะคำนวณขึ้นมาใหม่เพราะว่างวดที่แล้วลงให้สามสูตรหลุด ไปสองเหลือหนึ่งนะเนาะหลุดไปสองเหลือหนึ่งสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ อ่าสองสูตรเก่านะพักงานไว้ก่อนนะเนาะพักงานไว้ก่อนเลยนะเนาะ เรามาดูสูตรใหม่ สูตรใหม่เดินมาแล้วสิบเก้างวดนะครับเดินมาแล้วสิบเก้างวด อ่าสูตรใหม่เดินมาแล้วสิบเก้างวดงวดล่าสุดนี่ครับ เอาเบิ่งงวดใหม่ อ่างวดใหม่นะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้เฮาสิใส่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งเป็นตัวดับเลยนะครับ อ่าเขาไม่มาที่หลักสิบ สิบเก้างวดแล้วนี่ครับเขาไม่มาที่หลักสิบสิบเก้างวดแล้ว นะครับหลักแสนของรางวัลที่หนึ่งนี่ครับ เอฟ ซี ก็ไปย้อนเบิ่งนะครับไปย้อนดูนะครับ สิบเก้างวดแล้วเขาไม่มาที่หลักสิบนี่ครับ งวดนี้ หลักแสนก็คือเลขหกนะครับเลขหกเป็นตัวดับหลักสิบนะครับ เป็นเป็นตัวดับ อ่ะครับ เลขหก งวด อ้าวเดี๋ยว ใช่ นะครับ แต่เขามา เขา งวดที่แล้วเขา อ่าดับไปที่เลขหนึ่งอ่านี่ครับเลขหกเขามาอ่า แต่งวดนี้เราดับไปที่เลขหกอ่าเขาจะมาไหมนะครับ เขาจะมาไหมอ่านี่ครับ ดับไปที่เลขหกถูกต้องแล้วครับ ดับไปที่เลขหกงวดนี้ อยู่ตรงนี้ ครับตรงนี้คือตำแหน่งที่ผมนำลงมาครับตำแหน่งที่ผมนำลงมา ตรงนี้แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ครับ อ่า ตำแหน่งที่ผมนำลงมานะครับอ่านำมาไว้ตรงนี้แล้วก็มาวางไว้ตรงที่ช่องดับนะครับอ่าเพื่อจะให้เห็นนะครับ ครับเขาไม่มานะครับสิบเก้างวดแล้วครับงวดนี้ดับไปที่เลขหกนะครับ นำลงช่องเป็นครั้งแรกครับเนาะเดี๋ยว เครื่องหมายที่นำลงช่องอยู่ตรงนี้นะครับตรงช่องนี้นะครับเนาะ งวดที่ยี่สิบนะนี่ครับถ้าเดินต่อเป็นงวดที่ยี่สิบจะ เดินต่อหรือไม่ นะครับ ดับหลักสิบนะดับไปที่ เลขหกงวดนี้นะครับ เอามาเบิ่งดับหลักหน่วยอ่ะเดี๋ยวจะมาเบิ่งดับ หลักหน่วยกันต่อนะครับเนาะ ดับหลักหน่วยเป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะครับ สูตรที่หลุด งวดที่แล้วหลุดไปหนึ่งสูตรแล้วนะมีสามสูตรหลุดหนึ่งสูตรก็พักไว้กันเลย ก็เหลือแต่สูตรเก่าสองสูตรนะครับ อ่าสูตรเก่าที่นำลงช่องมากก็หลายงวดแล้วนี่ครับนำลงช่องมาก็หลายงวดแล้ว สูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนี่ครับ อ่า สี่สิบสามงวดครับเนาะ งวดที่ผ่านมาดับไปที่เลขหกนะครับเลขที่ออก ศูนย์ หก สามนะครับ ก็ ผ่านครับ ดับที่เลขหกเลขหกมาที่หลักสิบนะครับ เราดับหลักหน่วยครับหลักหน่วย มาที่เลขสาม ผ่านนะครับ ผ่าน เอามาเบิ่งหวดใหม่ สำหรับสูตรนี้เขาจะใส่ หลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกกันสามครั้งนะครับ หลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่ครับเบิ่งอีกครับเบิ่งอีกครั้ง นะครับหลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสี่ บวกกัน สามครั้ง สี่บวกสี่เป็นแปด สี่อ่าแปดบวกสี่เป็นสิบสอง ดับไปที่ เลขสอง งวดนี้ ครับจะเอาอยู่หรือไม่ครับ ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่ สี่สิบสี่ ครับเป็นสูตรเก่านะครับนะครับยังเดินอยู่ยังไม่หลุดสูตรนี้ สี่สิบสามงวดแล้วงวดนี้เป็นงวดที่สี่สิบสี่อ่า เราตามสูตรเก่านะครับแล้วก็ สูตรที่สองสูตรสุดท้ายสำหรับดับหลักหน่วยครับ สูตรนี้นำลงช่องมาแล้วอ่าสี่งวดนะครับ ก็เดินแล้วเดิน งวดที่ผ่านมา ดับไปที่เลขสี่อ่ะเลขที่ออก ศูนย์ หก สามครับศูนย์หกสาม ก็ ผ่านแล้วเนาะ ผ่าน ครับผ่าน วิธีคำนวณสูตรนี้เราจะใส่หลักร้อยบวกห้าครับหลักร้อยของรางวัลที่หนึ่ง บวกห้า หลักร้อยของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขศูนย์ ศูนย์บวกห้าคงที่ ก็เป็นห้าวันนี้ดับไปที่เลขห้า นะครับจะเอาอยู่หรือไม่นะครับ บางครั้งเลขดับก็มีเขาไม่หลุดนะเนาะ ก็พิจารณาก่อนนำไปใส่นะเนาะบางครั้งก็เอาอยู่บางครั้งก็เอาบ่อยู่มันก็แล้วแต่สถานการณ์เนาะเนาะถ้าชนเลขเด่นมากๆเฮาก็จะฟ้าวตัดทิ่ม มี มีหลุดได้คือกันเนาะเพราะว่า เลขก็มีเขามีหลุดทุกๆสูตรเนาะมีเปอร์เซ็นต์เท่าๆกันเนาะ นี่ครับ งวดนี้อ่านับไปที่เลขห้า จะเดินต่อหรือไม่ถ้าเดินต่อที่เป็นงวดที่ ยี่สิบแปด นี่ครับ ยังไม่หลุดเป็นสูตรใหม่ที่นำลงช่องสี่งวดแล้วนี่ครับเป็นสูตรเพิ่งจะเดินสี่งวดนำลงช่องสี่งวดครับเนาะ ทุกๆสูตรผมก็ได้เขียนเอาไว้ในกระดาษแผ่นนี้แล้วนะครับ ที่ดับหลัก ทุกหลักนะครับ ดับหลักร้อย ดับไปที่แปดกับหนึ่งนะครับ ดับขาดที่เลขหก ดับ หลักสิบแปดกับหกนะครับ ดับหลักหน่วยสองกับห้างวดนี้ จะเอาอยู่หรือไม่นะครับให้ที่พิจารณาก่อนถ้า ผู้ใดว่าชอบเลขดับกับผ่านไปก่อนนะครับผ่านไปก่อนเฉพาะคนที่ชอบเลขดับเท่านั้นครับเนาะหรือว่าเอาไว้พิจารณาก่อนถ้าบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังครับเนาะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับเนาะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พอหน่อยนะครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ หาสู่ดีๆให้ เอฟ ซี ได้รับชมตัวเลขก็เป็นแค่แนวทางการคำนวณไปตามสูตร ก็บ่มีผู้ใดฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดครับเนาะเป็นแค่แนวทางให้ เอฟ ซี สำหรับสำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นทางด้าน หลักหน่วยบนที่ผ่านเข้ามาแล้วสามงวดแล้วเนาะที่เขาติดติดกันมาสามงวดแล้วอ่า เอามาตามต่อในวันนี้ว่าจะได้ตัวใดคลิปต่อไปนะเนาะเดี๋ยวคอยติดตามชมนะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ